ดีเจมะตูม กราบนมัสการ หลวงปู่ศิลา ถูกทักจนเจ้าตัวขนลุก ดีเจมะตูมเตชินเป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิง ที่ได้เข้ากราบนมัสการหลวงปู่ศิลาพระเกศอาจารย์ชื่อดัง โดยล่าสุดดีเจมะตูมได้โพสต์ภาพพร้อมกับเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ทำให้เจ้าตัวขนลุก พร้อมกับน้อมรับพลังบุญจากหลวงปู่ หลวงปู่ศิลาทักถูกใจความ ดีเจมะตูมได้เล่าถึงการสนทนากับหลวงปู่ศิลาที่ทำให้เจ้าตัวขนลุก โดยดีเจมะตูมได้ถามหลวงปู่เกี่ยวกับรายการโทรทัศน์ที่ตนเองกำลังทำอยู่ ซึ่งเป็นรายการ The Social Warrior รายการแข่งขันการขายของ หลวงปู่ศิลาตอบแบบไม่รู้เลยว่ารายการ The Social Warrior ที่มะตูมกำลังทำคือรายการพื้นที่ให้คนมาแข่งขันการขายของ หลวงปู่ตอบว่าดีทำได้เรื่อยๆ มีหลายภาค เป็นนายหน้าจัดพื้นที่โฆษณาจะดี คำพูดของหลวงปู่ตรงกับคอนเซ็ปต์ของรายการที่มะตูมกำลังทำอย่างน่าเหลือเชื่อ มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่ดีเจมะตูมโพสต์เรื่องราวนี้ชาวเน็ตต่างพากันแสดงความคิดเห็นหลากหลายบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง และเป็นไปได้ว่าหลวงปู่ศิลาอาจจะมีญาณทิพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่หลวงปู่บอกว่าเป็นนายหน้าจัดพื้นที่โฆษณาจะดี ซึ่งเป็นการทักถูกใจความของรายการ The Social Warrior ที่มะตูมกำลังทำ บางคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นการโปรโมทรายการของมะตูมในรูปแบบที่แปลกใหม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรคำพูดของหลวงปู่ศิลาก็ทำให้ดีเจมะตูม และชาวเน็ตจำนวนมากถึงกับขนลุก สรุป การกราบนมัสการหลวงปู่ศิลาของดีเจมะตูมทำให้เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ คำพูดของหลวงปู่ศิลาที่ตรงกับคอนเซปต์ของรายการ The Social Warrior ทำให้หลายคนเชื่อว่าหลวงปู่ศิลาอาจจะมีญาณทิพย์ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น และไม่มีหลักฐานยืนยันว่าหลวงปู่ศิลาสามารถมองเห็นอนาคตได้ แต่การที่หลวงปู่ศิลาทักถูกใจความของรายการ The Social Warrior ก็แสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจของเรื่องราวนี้